ตัวนี้ ชื่ออะไรครับทุกคน ถูกต้องครับทุกคนชื่อว่าลิลิลิลาเลียครับเย้ กับตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตุงตุงตุงซาฮูครับเย้ นี่คนตามฉันแล้วป๊อบป๊อบ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ถูกต้องครับชื่อว่าอิซักคุยโปโปครับ
Mit Spiele beschreiben, ja.
และตัวนี้ชื่ออะไรครับมันซีนีบานอนีนี่ ครับ นี่ครับ ตุงตุงสู้กับบอมาดิโนโคโคติโลนะครับ สู้กันแรงมากเลยครับ เจตุงตุงชนะ ไปใครปลดก่อนก็ได้เปรียบก่อนอ่ะ เข้าไปในลูก ในตุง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 ขี่บอมบาดิโนโคโคดิโล บอมบาดิโนโคโคดิโล ยังไม่ได้เพราะตุงตุงหนักเกิน
Big Boss.
ตาลาละตาลาเลโลตาลาล่า สองตัว ต่อตา สวย แกงตาลาตาล่ากับแกง บอบาดีโลโคโคดิโลใครจะชนะ สองคนนี้ วันนี้โลโคโคดิโลไม่โตเยอะมาก เฮ้อ นี่ก็ตาลตาล่า มีลูกน้องตัวหนึ่ง แค่ตัวหนึ่งเอง หนึ่งสองสามเขาจะต่อสู้กันได้แล้วครับ ตู้ ปูปู จะอึก แหละ โก้ ไปลูกน้อง ให้บทก่อนได้เปียกก่อน ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้มอ้ามโอ้ งูกำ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